คุณเคยสังเกตไหมว่าภายในบ้านของเราไม่ได้มีเพียงเฟอร์นิเจอร์หรือของใช้ธรรมดาที่วางอยู่เฉยๆเท่านั้น แต่ยังมีพลังงานบางอย่างที่ค่อยๆไหลเวียนอยู่ตลอดเวลาพลังที่มองไม่เห็นแต่มีอิทธิพลต่อทั้งเงินทองความสำเร็จโชคลาภ และแม้กระทั่งจังหวะชีวิตของเจ้าของบ้านเองหลายคนทำงานหนักแทบทุกวันอดทนทุ่มเท และเชื่อว่าความขยันจะนำพาความสำเร็จมาให้แต่สุดท้ายรายได้กลับไม่เพิ่มขึ้นเท่าที่หวังโชคก็เหมือนจะหลุดลอยออกไปทีละนิดบางช่วงชีวิตเหมือนมีบางอย่างคอยขวางทั้งที่เราเองก็ไม่รู้ว่าคือ ไรทำให้รู้สึกเหนื่อยมากขึ้นแต่ผลลัพธ์กลับน้อยลงจนเกิดความสงสัยว่าทำไมคนอื่น ทำอะไรดูง่ายโชครับเข้ามาเหมือนประตูเปิดต้อนรับแต่ของเรากลับเต็มไปด้วยอุปสรรคที่ไม่มีคำอธิบาย สิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่เคยนึกถึงเลยคือของธรรมดาที่ดูไม่มีราคาไม่มีพลังอะไรอย่าง ปฏิทินแผ่นกระดาษที่เราเห็นจนชินตาอาจเป็นตัวขวางโชคลาภอันดับหนึ่งของบ้านโดยที่เราไม่เคยรู้คนโบราณเชื่อว่าปฏิทินไม่ใช่แค่กระดาษบอกวันเวลาแต่เป็นสัญลักษณ์ของกาลเวลาที่เท่ากับชะตาเท่ากับวาสนาและเป็นสิ่งที่ไม่มีใครหวนกลับไปแก้ไขได้ เพราะฉะนั้นตำแหน่งของปฏิทินจึงสำคัญมากอย่างไม่น่าเชื่อหากวางผิดที่มันจะไม่เพียงทำให้บ้านดูรกรุงรังแต่ยังกระทบกระแสพลังงานดีที่ควรจะไหลเข้ามาสู่ชีวิตของคนในบ้าน หลายครอบครัวเจอปัญหาเหมือนกันแทบทุกบ้านเงินเก็บไม่มีรายได้สะดุดทำงานมากขึ้น แต่ผลกลับน้อยลงบางคนทำบุญเยอะแต่ผลบุญกลับไม่ส่งบางคนเคยค้าขายดีลูกค้าแน่นแต่จู่ๆทุกอย่างก็เงียบหายไปแบบไม่รู้สาเหตุแต่เมื่อเข้าไปดูตำแหน่งปฏิทินในบ้านกลับพบว่าติดผิดที่แทบทุกหลังนี่คือสิ่งที่คนโบราณเตือนหนักที่สุดว่าควรเอาออกหรือย้ายทันทีก่อนที่เงินโชคและพลังงานดีจะไหลออกจากชีวิตโดยที่เราไม่รู้ตัว จุดที่อันตรายที่สุดคือบริเวณเหนือประตูบ้านและประตูห้องเพราะตามศาสตร์พลังงานจุดนี้ถือเป็นปากรับโชคเป็นประตูบุญและช่องทางที่พลังงานดีจะไหลเข้ามาในบ้าน หากมีสัญลักษณ์ของกาลเวลาอย่างปฏิทินขวางอยู่พลังโชคจะถูกดึงกลับหรือกระเด็นออกก่อนถึงมือเจ้าของบ้านเหมือนเราทำงานหนักแค่ไหนผลก็ไม่เต็มเหมือนมีโชคอยู่ตรงหน้าแต่คว้าไม่ได้เหมือนกำลังจะสำเร็จแต่กลับมีอะไรบางอย่างฉุดรั้งไว้เสมอและที่น่ากลัวคือหลายคนทำแบบนี้โดยไม่รู้ตัว ยิ่งบ้านไหนติดปฏิทินไว้สูงเหนือศีรษะบริเวณประตูเวลาที่เราเดินผ่านก็เหมือน เดินผ่านสิ่งที่ตัดโชคทุกวันโดยไม่รู้สึกตัว ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าชีวิตเหมือนช้าลงการเงินนิ่งสนิทโอกาสหายความสุขลดลงลองนึกภาพกำแพงพลังงานบางๆที่คอยบล็อกความสำเร็จของคุณไว้เพียงเพราะปฏิทินติดผิดตำแหน่งอีกจุดหนึ่งที่แรงไม่แพ้กันคือปลายเตียงโดยเฉพาะตำแหน่งที่เราเห็นเป็นสิ่งแรกเมื่อลืมตาตื่น ในตอนเช้ามนุษย์ไวต่อสัญลักษณ์ และปฏิทินคือสัญลักษณ์ของการนับถอยหลังแข่งกับเวลาหมดเวลาพลังแบบนี้ทำให้ใจห่อเหี่ยว โดยไม่รู้ตัวเมื่อปฏิทินถูกวางไว้ปลายเตียงจิตเราจะรับพลังความเร่งรีบความกดดันและความกลัวเวลาตลอดทั้งคืนพอตื่นมาก็รู้สึกเหนื่อย ใจหดกำลังใจตกไม่อยากเริ่มงานไม่อยากลงมือทำอะไร ผลที่ตามมาคือเงินไม่ขยับรายได้ไม่เพิ่มและโอกาสก็ไม่เข้ามา คนโบราณจึงถือว่าห้องนอนคือ สนามบุญ และของที่นำเข้ามาต้องไม่ดึงพลังลงปฏิทิน จึงเป็นหนึ่งในของต้องห้ามในจุดนี้โดยสมบูรณ์เพราะมันทำให้ชีวิตอยู่ในสภาพเหมือนหมดเวลาอยู่เสมอการอยู่ในพลังแบบนั้นคือการอยู่ในพลังแห่งความขาดแคลน ซึ่งตรงกันข้ามกับพลังแห่งโชคลาภตลอดเวลา และข้อห้ามที่แรงที่สุดคือการแขวนปฏิทินไว้ตรงข้ามพระหรือจุดบูชาศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านคนโบราณถือว่านี่คือการไม่เคารพเพราะปฏิทินเป็นสัญลักษณ์ของความเสื่อมความไม่เที่ยงความหมดอายุในขณะที่พระคือศูนย์รวมของความบริสุทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์และพลังบุญเมื่อสองสิ่งนี้ถูกวางเผชิญหน้ากันพลังบุญจะถูกลดทอนพลังโชคจะถูกตัดเหมือนถูกปิดกั้นเอาไว้ทำให้ชีวิตติดอยู่กับความไม่สมดุลหลายบ้านบูชาพระดีมากทำบุญสม่ำเสมอแต่ทำไมบุญไม่ส่งทำไมเงินไม่เหลือเมื่อเช็คดูกลับพบว่าปฏิทินหันเข้าหาพระตรงๆตัวเลขของเวลาจึงกะ ลายเป็นกำแพงบังพลังบุญทำให้พลังดีไม่สามารถแผ่เข้าสู่ชีวิตได้เต็มที่คนจำนวนมากรู้สึกว่าทำดีแล้วไม่ขึ้น ก็เพราะพลังบุญถูกตัดก่อนถึงตัวเพียงเพราะวางของผิดตำแหน่งเท่านั้นเอง สิ่งที่หลายคนไม่เคยนึกถึงเลยว่าจะส่งผลต่อพลังงานชีวิตของเราได้มากขนาดนี้ก็คือปฏิทินแผ่นบางๆที่หลายบ้านแขวนไว้โดยไม่ได้ให้ความสำคัญแต่ในสายตาคนโบราณปฏิทินคือสิ่ง ที่มีอิทธิพลต่อทั้งโชคลาภจังหวะชีวิต และกระแสพลังงานภายในบ้านอย่างลึกซึ้งตำแหน่งของมันหากวางถูกที่ก็เป็นตัวช่วยเตือนเวลาและช่วยให้เกิดความเป็นระเบียบแต่ถ้าวางผิดตำแหน่งมันก็สามารถกลายเป็นของที่บังพลังดีทำให้เงินทองโอกาสและความสำเร็จถูกขัดขวางแบบที่เจ้าของบ้านไม่ทันรู้ตัว คนโบราณจึงบอกไว้ชัดเจนว่าปฏิทินควรทำหน้าที่เพียงเตือนเวลาไม่ใช่เป็นสิ่งที่ตัดพลังงานของบ้านตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดคือพื้นที่ที่ใช้วางแผนงานเช่นโต๊ะทำงานโต๊ะเขียนบันทึกหรือมุมวางเอกสารเพราะในจุดนี้ปฏิทินจะช่วยกระตุ้นให้เราคิดอย่างเป็นระบบวางแผนอย่างรอบคอบและค่อยๆดึงพลังงานให้ไหลไปในทิศทางที่เหมาะสมทั้งยังช่วยให้เรื่องการเงินการงานและการตัดสินใจสำคัญในชีวิตมีความชัดเจนมากขึ้น จุดที่ดีตามศาสตร์พลังงานอีกแห่งคือบริเวณใกล้ห้องครัวแต่ต้องไม่ใช่ตรงประตูครัวคนโบราณเชื่อว่าครัวคือจุดเงินทองและโชคลาภของบ้านเป็นเหมือน คลังเก็บพลังงานหากติดปฏิทินใกล้ๆในตำแหน่งที่เหมาะสมมันจะเปรียบเสมือนตัวล็อกเวลาช่วยเก็บทรัพย์ ไม่ให้รั่วไหลทำให้รายจ่ายไม่ทะลักไปโดยไม่จำเป็นและทำให้เจ้าของบ้านรู้จักใช้เงินอย่างมีสติมีระบบมากขึ้น อีกข้อสำคัญที่หลายคนมองข้ามคืออย่าให้ปฏิทินสูงเกินระดับสายตาเพราะเมื่อปฏิทินอยู่สูงเกินไปมันจะให้ความรู้สึกเหมือนเวลาไล่ตามเหมือนภาระที่กดทับอยู่เหนือหัวทำให้ชีวิตรู้สึกหนักเหนื่อย และรับโชคได้ยากขึ้นคนบางคนอาจคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ความจริงแล้วนี่คือศาสตร์ที่คนสมัยก่อนทดลองและสังเกตต่อผลมานานนับร้อยปีไม่ว่าจะในฮวงจุ้ยจีนโบราณหรือความเชื่อไทยพื้นบ้านต่างก็ย้ำว่าตำแหน่งของของที่เกี่ยวกับเวลามีผลต่อชะตาโดยตรงเพราะเวลาไม่ได้เป็นเพียงตัวเลขแต่คือพลังที่ควบคุมจังหวะชีวิต หลายคนเพียงขยับปฏิทินแค่ไม่กี่นาทีแต่ชีวิตก็พลิกดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่องานที่เคยติดขัด เริ่มเดินหน้าเงิน ที่นิ่งสนิทกลับคล่องตัวขึ้นร้านค้าที่เงียบเหงาก็เริ่มมีลูกค้าเข้ามาอย่างต่อเนื่องบางคนเล่าว่าเหมือนโชคลาภกลับมาอีกครั้งเพราะพลังงานในบ้านเริ่มไหลลื่นไม่ติดค้างเหมือนก่อน ลองกลับไปดูบ้านของคุณตอนนี้ปฏิทินอยู่ในตำแหน่งอันตราย หรือไม่มันอยู่เหนือประตูหรือเปล่าอยู่ปลายเตียงใหม่ หรือแขวนตรงข้ามจุดไหว้พระบูชาศักดิ์สิทธิ์ในบ้านหรือไม่ถ้าใช่ควรเอาออกทันทีโดยไม่ต้องลังเลเพราะของเล็กๆนี้อาจเป็นตัวขวางโชคของคุณมานานกว่าที่คิดตัวเลขบนกระดาษแผ่นหนึ่งอาจทำให้โอกาสดีถูกตัดทิ้งโดยที่คุณไม่รู้ตัวและอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้พลังงานดีไม่สามารถไหลเข้ามาในชีวิตคุณได้อย่างเต็มที่ อย่าปล่อยให้สิ่งที่ดูธรรมดากลายเป็นตัวบังแสงแห่งความสำเร็จที่กำลังจะเข้าหาคุณเพียงแค่ขยับปฏิทินออกจากตำแหน่งที่ผิดพลังงานทั้งหมดในบ้านก็อาจเปลี่ยนไปและชะตาชีวิตของคุณก็อาจเปลี่ยนตามไปด้วยนี่คือหนึ่งในความลับที่ซ่อนอยู่ในบ้านที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้แต่คนโบราณรู้และเก็บรักษาไว้เพื่อเตือนลูกหลานรุ่นหลังว่าปฏิทินอย่าวางผิดตำแหน่งไม่เช่นนั้นโชคจะเดินผิดทาง